สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมรองเท้าของ ACERBIS นะครับ ก็เป็นรุ่น X-Team กับรุ่น X-RACE นะครับ เรามาดูว่า สอง รุ่นนี้ราคาต่างกัน พันสี่ร้อย นะครับ เรา เอ่อคุณสมบัติจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับอ่าสำหรับตัวสีแดงนี้ที่เอามาให้ดูนี้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของรุ่น X-Team นะครับอ่าก็จะเป็นงานแบบ พื้นอัดกาวนะครับ หัวเหล็กจะไม่มีนะครับ สายรัดมี สี่ จุดเหมือนกัน ส่วนตัวของ X-RACE นะครับผมนี่ก็จะชื่อรุ่นก็จะมีอยู่ตรงนี้ให้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นงานแบบพื้นเย็บนะครับ หัวก็จะเป็นมีหัวเหล็กนะครับ มีห้าบั้งด้วยกันนะครับเนี่ยแล้วก็ กลไกการรัดสายนะครับผมก็จะ ดีกว่านะครับนี่ฮะเป็นตัวตัวนี้ตัวตัวตัวเขี้ยวล็อกมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่แล้วก็ตัวเขี้ยว ตัวตัวที่มาเกี่ยว อ่าส่วนของตัวนี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะตัวเกี่ยวก็จะมีแค่นี้เอง อ่า สำหรับน้ำหนักนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมสำหรับ ตัวที่เป็นพื้นอัดกาวก็ต้องเบากว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับสายลุยต้องการความทนทานนะครับ ก็ต้องเป็น พื้นเย็บหัวเหล็กนี้อยู่แล้วนะครับอ่า ยังไงสนใจไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยังมีสีมีไซส์ให้เลือกอยู่นะครับตอนนี้ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ